สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนจัดมาตรการการคัดกรองความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมข้อปฏิบัติระหว่างทำกิจกรรมทางดาราศาสตร์ หลังจากมาตรการผ่อนปรนความเข้มงวดคลายลงเพื่อรองรับความปลอดภัยของผู้มาเยี่ยมชมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมที่ทางสถาบันได้เตรียมไว้พร้อมเชิญชวนผู้ที่สนใจเรื่องดาราศาสตร์รับชมผ่านทางสื่อออนไลน์เพื่อความหลากหลายในการเข้าถึงแหล่งความรู้อย่างทันเหตุการณ์ ขณะที่นายสุภฤกษ์ คฤหานนท์หัวหน้างานบริการวิชาทางดาราศาสตร์ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนกล่าวว่ากิจกรรมต่างๆของทางหน่วยงานที่จัดขึ้นในขณะนี้จะเน้นการเตรียมการตามมาตรการรักษาความปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการทางนี้นอกจากเข้าร่วมกิจกรรมทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนแล้วประชาชนทั่วไปยังสามารถรับชมกิจกรรมต่างๆผ่านทางสื่อออนไลน์ได้อีกด้วยสำหรับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนเป็นหนึ่งในสถาบันที่มีภารกิจในการให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่หันมาสนใจเรื่องดวงดาวและดาราศาสตร์เพื่อสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถสามารถพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศไทยผ่านทางกิจกรรมต่างๆได้โดยขณะนี้ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนได้มีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมให้เข้ากับยุค New Normal มากขึ้นโดยจะเน้นการเข้าถึงข้อมูลและกิจกรรมผ่านทางสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook แฟนเพจ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนเพื่อความสะดวกของผู้ที่สนใจเรื่องราวของดาราศาสตร์และสนใจเข้าร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมที่ทางหน่วยงานได้จัดเตรียมเอาไว้